ซีรีส์อีกอันหนึ่ง
ครับ
เขาเรียกอะไรดีอะคือก็อยากแนะนำแต่ว่ามันก็อาจจะเป็นซีรีส์เก่าแล้วบางคนอาจจะเคยดูแล้วอะไรเงี้ยผมว่าคุณส้มน่าจะรู้จัก คุณแจ็คก็อาจจะรู้จักเพราะว่ามันดัดแปลงมาจากมังงะด้วยหนังสือการ์ตูน
แล้วผมล่ะ
คือ
อ๋อ
พี่แทนก็อาจจะรู้จัก
โดเรมอนโดเรมอน
<laughs> น้องกายก็อาจจะรู้จัก ไม่ใช่คือยังไงดีอะ มันเป็นซีรีส์เก่าแล้วอะครับผมเคยดูตอน
เอ่อ อันปังแมน
มหาลัยหรืออะไรประมาณนี้10 กว่าปีแล้วอะ
ดาวพระศุกร์
แต่ว่าเพิ่ง ได้กลับมา หาซีซั่น2 มันเจอแล้วก็
ฮาตาริฮาตาริ นินจาฮาตาริ
ว่าจะดูต่อ
<chuckles>
มันเป็น
ไม่ถูกขนาดนั้น <chuckles>
Battlefield Earth
<laughs>
อุลตร้าแมน
จริงๆคือ จริงคือซีรีส์ชื่อว่า Bloody Monday อะครับ
โอ้ยผมไม่รู้จัก
ไม่รู้จักค่ะ
เหรอคุณส้ม
เดี๋ยวนะเดี๋ยวบัดดี้มัน
เอ้าเหรอ
จริง
คืออย่างนี้
เดย์นี่
Bloody Monday มันนำแสดงโดยคุณ ฮารุนะมิอุระครับที่เพิ่งเสียชีวิตไป ปีก่อน
อือฮึ
ฮารุนะ
หน้าที่เขาเล่นเรื่องซัน
ระ
ที่เขาเล่นเรื่องซันนี่ด้วยอะครับ
อา
อืม
คุณส้มน่าจะเคยดูเรื่องซันนี่อยู่
ค่ะ
ก็ Bloody Monday มันดัดแปลงมาจากการ์ตูนชื่อเดียวกันนะครับมันเป็นเรื่องประมาณว่าพระเอกอ่ะ เป็นโปรแกรมเมอร์ แล้วก็พ่อเนี่ยเป็นตำรวจ
อืม
แล้วคือเหมือนกับว่าตัวพระเอกเนี่ย ก็เหมือนกับว่าด้วยความสามารถที่ว่าเป็นโปรแกรมเมอร์อะไรเงี้ยก็แบบแฮ็กข้อมูลเก่งหรืออะไรเงี้ยแต่ว่าก็เหมือนเคยมีคดีความอะไรเงี้ยทำให้ตัวเอง
อืม
ว่าเขาเรียกอะไรเหมือนจับคอมพิวเตอร์ไม่ได้อะไรประมาณเนี้ยแต่เผอิญว่ามันมีเหตุการณ์อยู่ เหตุการณ์หนึ่งก็คือว่ามันเกิดคล้ายๆเหมือนเป็นเชื้อไวรัสอะไรบางอย่าง ที่รัสเซีย แล้วผู้ก่อการร้ายเนี่ยตั้งใจว่าจะเอาไอ้เชื้อไวรัสเนี่ยมาปล่อยที่ญี่ปุ่น
อืม
ก็เหมือนเป็นการก่อการร้ายอย่างหนึ่งอะไรประมาณเนี้ยทีเนี้ยพ่อของพระเอกเนี่ยเป็นตำรวจแล้วก็เหมือนกับว่าโดนใส่ความอะไรประมาณเนี้ยก็เลยเหมือนกับว่าฝากความหวังให้กับพระเอกเนี่ยเหมือนกับว่าช่วยตามสืบให้หน่อยแล้วก็เหมือนกับว่าช่วยตามจับคนร้ายให้หน่อยอะไรประมาณเนี้ยเพราะว่าเหมือนหลักฐานบางอย่างเบาะแสบางอย่างอะไรเงี้ย
เออ อืม
มันโยงมาที่ญี่ปุ่นอะไรประมาณเนี้ย คือความสนุกของเรื่องเนี้ยมันอยู่ตรงที่ว่าช่วง แต่ละช่วงอะพี่ในเรื่องของการดำเนินเรื่องอะ มันจะมีการแบบพลิกไปพลิกมาอะไรประมาณนี้ด้วยส่วนหนึ่งคล้ายๆเหมือนแบบซีรีส์แบบ24อะไรประมาณอย่างนั้นนะครับ
อือฮึ
อืม
ก็ซีซั่นหนึ่งอะสนุกผมจำได้ว่าตอนคือผมก็ยังไม่เคยดูซ้ำอะนะพี่แต่ว่าจำได้ว่าตอนที่ดูตอนนั้นอะก็สนุกอะตอนนี้เพิ่งหาซีซั่นสอง
อืม
ได้ที่มันแบบคุณภาพภาพอะไรค่อนข้างโอเคหน่อยก็เลยว่าเออจะดูซีซั่นสองต่อ
โอ้
ก็แนะนำอะครับผมว่าหลายๆคนน่าจะรู้จักอยู่นะซีรีส์เนี้ย Bloody Monday
ทำไม ไอตัวละครเอกเนี่ยมันผู้หญิงหรือผู้ชายวะ
ผู้ชายครับพี่คนตรงกลางอะพี่คือคุณ
ทำไมเขาคางเรียวโหนกแก้มสูงเนี่ย
รุนะ เออเขาหน้าเขาจะแบบคล้ายๆคล้ายๆผู้หญิงนิดหนึ่งพี่
คาง มันวีเชฟมากเลยอะหน้าเขาอะ
อืม
มันแบบ
ส่วนส่วน ครับ
มันเป็นสามเหลี่ยมเลยนะผมประทับใจเนี่ย คุณแจ็คทำไมหน้าพวกเราไม่เป็นอย่างนี้บ้างวะ
<chuckles>
มุมมันไม่มันคนละมุมเลยนะ
ผมอะอย่าเพิ่งถึงสามเหลี่ยมเลยอ้วนขนาดเนี้ยให้มันลดความเป็นวงกลมลงไปหน่อยดีกว่าครับ
เออ
ส่วนคนที่อยู่ในรูปทางซ้ายมือผู้ชายคนนะครับก็คือคุณอะไรนะ ซาโต้ทาเครุไหมครับที่เล่นเรื่องเคนชินนะพี่
โอ้ตั้งแต่วัยหนุ่มเหรอครับ
อืม
ใช่ใช่เขาเล่น
เออคนนี้อาบันชอบ
ตอนนั้นเขาเล่นเป็นพระรองตอนนั้นอะในเรื่องเนี้ย ตอนหลังเขาก็มาเล่นเป็นพระเอกเล่นเคนชินใช่ไหมครับเล่น
เออ
อืม
เรื่อง อะไรนะอาจินใช่ไหมครับ
อ๋อ
ก็หลายๆเรื่องอ่ะอืมใช่
เออๆ
เทียบกับผมแล้วตอนเขาหนุ่มๆก็ไม่ค่อยไม่เท่าไหร่นะ
<chuckles>
หมายถึงผมก็
หมายถึงคุณแจ็คพอสู้ได้ใช่ไหม
<chuckles> หมายถึงผมอะหมายถึงผมมันไม่เท่าไหร่
ไม่ <chuckles>
ถ้ารายการคุยหนัง